นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Dell The Power to Do More LG Life Good
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมโชว์โซเชียล เกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้ม วันนี้นะครับมาพบกับผมครูทอมคำไทยครับ ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่แทนพี่หนุ่ยอีกสักหนึ่งวันนะครับ เพราะพี่หนุ่ยติดภารกิจกระทันหันครับ รายการเกมโชว์โซเชียลนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ตั้งแต่เวลา 18:15 น.ถึง 18:45 น.นะครับ ทางช่อง HD TV ทางช่องไทยรัฐทีวี HD 32 นั่นเองแหมพูดเบลอนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นกล่องอื่นนะครับ บวกอีก 10 เป็น 42 ครับ แต่ถ้าเป็น GMMZ หรือ PSI ครับ หมายเลข 3 นั่นเองนะครับ อยากจะเล่นเกมกับเราไม่ยากครับ เพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับ ดาวน์โหลดเลยครับแอปพลิเคชันเกมโชว์โซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างในมือผมนี้ LG G2 ก็เล่นได้นะครับ ดาวน์โหลดกันมาเลยครับ แล้วมาสนุกกันนะครับใครที่ยังสงสัยนะครับว่ากติกาเราเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูแต่ตอนนี้ยังไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะบอกก่อนครับว่าเล่นเกมกับเราแล้วนะครับ สามารถนำแต้มไปแลกของรางวัลได้มากมายเลยครับอ้าวอย่างวันนี้มีอะไรบ้างลองมาดูกันเลยครับ HTC One M8 จาก DTAC ครับนี่ 15,000 แต้มเท่านั้นนะครับ ใครที่สะสมแต้มถึงแล้วเนี่ยแลกได้เลย แต่ถ้าเดือนนี้ยังไม่มีใครแลกนะครับ เดือนหน้าเราเพิ่มให้อีก1เครื่องเลยเอาละครับ เรายังมี gift voucher จาก Nobody Jeans มูลค่า 500 บาท ยังมี gift voucher จากกาแฟวาวีด้วยครับ 100 บาท เรายังมี Krispy Kreme Original Glaze ครับ 1 โหลมอบไปเลย มี Krispy Kreme แล้วนะครับ ยังมี Daddy Do โอ้โห ใครสะสมแต้มถึงแล้วนะครับ อยากแลกของรางวัลกับเราครับ add ไลน์มาได้เลยครับ GSSC ครับ GSSC ก็ย่อมาจากเกมโชว์โซเชียลนั่นเองครับ ทักมาปั๊บเดี๋ยวทีมงานเราตอบให้เลยนะครับอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากๆครับ คือสามารถนำแต้มที่ได้จากรายการเกมโชว์โซเชียลไปแลกเป็นแต้มของกรุงศรี Yellow Point แบบ1 ต่อ 1 เลยทีเดียวนะครับ ใครอยากได้แต้มจากกรุงศรีนะครับไม่ยากครับ เพียงแค่ทำธุรกรรมออนไลน์กับธนาคารกรุงศรีนะครับทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรี mobile application บนสมาร์ทโฟนนะครับเว็บไซต์กรุงศรีออนไลน์หรือที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงศรีทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันครับเริ่มสะสมแต้มได้ทันทีครับเพียงแค่เปิดบัตรเดบิตทุกประเภทนั่นเองนะครับแต้มนี้นะครับอยู่ได้ตลอดชีพเลยนี่ไม่หายไปไหนด้วยนะครับแต้มของกรุงศรีนะครับกรุงศรี Yellow Point พอยง่ายได้เวอร์ เอาละครับโอ้โหอยากจะได้ของรางวัลกันเต็มที่แล้วตอนนี้ครับไปดูกติกากันก่อนดีกว่าไปดูกันเลย
ขอเชิญร่วมเป็นนักล่าแต้มได้ง่ายๆเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกมโชว์โซเชียลสำหรับผู้ใช้ iOS และ Android ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play Store โหลดเสร็จก็เปิดแอปลงทะเบียนร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงและเลขบัตรประชาชนเพื่อนำไปสู่การอ้างอิงรับรางวัลต่อไป เมื่อถึงช่วงรายการสดคุณสามารถเข้าเล่นเกมไปพร้อมๆกับรายการได้พิเศษยิ่งขึ้นสำหรับผู้ติดตามรายการสดเท่านั้นคุณสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอทีวีในช่วงเริ่มต้นรายการเพื่อลุ้นสิทธิ์ในการเข้ามาโชว์หน้าตาของคุณในจอทีวีของเราเมื่อพิธีกรเริ่มคำถามคิดให้ดีๆใช้สมาร์ทโฟนกด choice คำตอบเพราะเมื่อกดแล้วจะเป็นการส่งคำตอบทันทีมีเวลาให้ตอบจนกว่าพิธีกรจะเฉลยตอบถูกคุณจะได้รับข้อละ10แต้มตอบผิดไม่เป็นไรคุณยังสามารถตอบข้อต่อๆไปได้จนจบรายการพิเศษสำหรับนักล่าแต้มที่สแกน QR Code แล้วใบหน้ามาปรากฏอยู่บนหน้าจอการตอบในข้อนั้นคุณจะได้รับคะแนนสูงถึง100แต้มถ้าถูกแต่ถ้าตอบผิดก็โดนน็อกร่วงออกจากหน้าจอของเราไปเพื่อเปิดโอกาสให้นักล่าแต้มหน้าใหม่เข้ามาลุ้น100คะแนนบนหน้าจอของเราบ้าง ขอให้คุณสนุกกับเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับมีผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับเรานะครับอยู่ในระบบตอนนี้ 1,768 ท่านนะครับแต่ 10 ท่านที่อยู่บนหน้าจอของเรานะครับได้แก่คุณพิทักษ์คุณนันทิการคุณดวงมณีคุณระพีพรคุณยานิสาคุณพสินคุณวราพรคุณทิติมาคุณประกอบและคุณเฉลิมศักดิ์ครับนี่ ยินดีต้อนรับทั้ง 10 ท่านนะครับและเช่นเคยครับรายการของเรามีปรัชนี2ท่านมาคอยให้ความรู้ให้คำตอบด้วยนะครับแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าใครจะถูกใครจะผิดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องเฟื่องระดาสรานีและพี่หลามจิโกไอที
สวัสดีค่ะ
นี่
เขาเรียกว่ามาสับขาหลอกค่ะครูทอม
ครูทอมครับ
ครับ
อ๋อนะฮะสับขาหลอกเลยฮะโอ้โหตั้งใจมาหลอกเต็มที่ครูทอมครับครูทอมเป็นพิธีกรรายการนี้เนี่ยครูทอมจะใจดีเหมือนในห้างหนุ่ยไหมครับ
สับขาหลอกนี่ ครับผม ครับ โอ้โห พูดแบบนี้นะครับแม่เหมือนกับท้ากันผมแจกแต้มตั้งแต่ข้อแรกใครตอบถูกบวกไปเลยอีก100คะแนน มา
มาเซ
เอาเลยไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับข้อแรกนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้ครับหน้า
ค่ะ
8 ข่าวเศรษฐกิจโลกนะครับกล่าวถึงสภาพตลาดพันธบัตรและราคาทองที่มีราคาลดลงในวันนี้ครับแทนที่จะเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองทั่วโลกนะครับถามว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะเหตุใด ระหว่าง
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐ พิ่มสูงขึ้นค่ะ
หรือ
มีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลสหรัฐครับ
อ้าวทำไมครับน้องเฟื่องระดา
ต้องบอกว่าปกติเนี่ยถ้าราคาทองเนี่ยนะคะถ้ามีเหตุการณ์ความตึงเครียดเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะลดลงแล้วราคาทองเนี่ยก็จะมีการเพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม อ๋อ
นี่
มั่นใจมาก
ครับพี่หลามครับ
รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าตอนนี้สหรัฐนะครับยังคงใช้มาตรการ QE ซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเป็นช่วงของเฟสที่2 ใช้มาสักระยะหนึ่งซึ่งเป็นความเข้มข้นระดับสูงตอนนี้ลดระดับความเข้มข้นของ
ครับ ครับผม ครับ
QE ลงเหลือระดับกลางตรงนี้ยังมีผลต่อราคาทองและพันธบัตรอยู่
ครับ โอ้โห โอ้อย่างนี้นี่เองอ้าวแล้วครับเลือกคำตอบไหนดีมีเวลาให้10 วินาท
เน
ความเชื่อมั่นยั
ี
่
งสูงอยู่ค่ะแม้ว่าจะมีสถานการณ์ตึงเครียดนะคะแต่ว่าอยู่นอกสหรัฐแล้วก็คนภายในประเทศเนี่ยก็คล้ายๆเราอะค่ะรู้สึกไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่
ครับ อ๋อ ครับผม โอ้โห ครับ
QE โอ้โหทุกคนรู้ดี
Q ค่ะ QU
นี่
ว่า
เอาละครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
ข้อใครจะได้100คะแนนเพิ่มนะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1ครับนี่น้องเฟื่องระดา
ครูทอมชูก็ดูอยู่แล้วนะ1 1 1
ครับผมดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐนะครับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับปรับตัวสูงที่สุดนะครับปรับตัวขึ้นเนี่ยสูงที่สุดนับตั้งแต่ตุลาคม 2550 นะครับ7 ปีมาแล้วนะครับสูงกว่าที่คาดการไว้ด้วยนะครับแสดงว่าประชาชนเนี่ยรวยขึ้นนั่นเองนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บนะครับธนาคารกลางสหรัฐก็เลยตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนั่นเองนะครับ
โอ้โห เหรอฮะ
ค่ะ
นี่
แล้วก็ลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรลงด้วยเพื่อทำให้กลไกทางเศรษฐกิจสมดุลกันนั่นเองนะครับแม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครได้แต้มเพิ่มกันบ้างนะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ
อืม ค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กาแฟวาวี ความอร่อยที่เราให้ด้วยใจ Nobody Jeans The Revolt Jeans.
ว้ากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่วงที่2ของรายการเกมโชว์โซเชียลเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มนะครับ10ท่านนะครับตอนนี้นะครับจากข้อที่แล้วนะครับ8ท่านยังอยู่กับเราครับนี่นั่นก็คือคุณพิทักษ์คุณดวงมณีคุณยานิสาคุณวราพรคุณประกอบคุณนันทิการคุณทิติมาและคุณเฉลิมศักดิ์นะครับและขอต้อนรับ2ท่านที่เข้ามาใหม่ครับคือคุณณัฐชาและคุณวันสะสมน
โอ้โห
นี่
ชื่อคุณวันสารมนนี่ชื่อแปลกมากนะฮะ
ครับผม
มีความหมายอะไรครับ
โอ้โหชื่อเนี่ยนะครับเราดูชื่อนะครับแหมวิเคราะห์ชื่อกันเลยนี่จะตอกย้ำความเป็นภาษาสันสกฤตของชื่อตัวเองนะฮะทั้งรอหันทั้งสอสารามาจาก3คำรวมกันครับวันนะเนี่ยคือผิว
ได้ ครับ ผิว
สะสะนี่แปลว่ากระต่ายครับมนะเนี่ยคือใจ
อ๋อมีจิตใจเหมือนผิวก็ตาย
อ๋อ แล้วแต่จะตีความนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเราเอาส่วนคุณทิติมาโอ้โห
ทำไมฮะทำไมฮะ
ทำไมคะ
คุณทิติมาเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
รูปอะไรฮะ
เป็นรูปเหมือนกับเป็นโต๊ะเก้าอี้อยู่ในสวนหลังบ้านด้วย
ไหนคะ
อ๋
นะครับ
อ๋อ
โอ้โหนี่แสดงว่าเป็นคนรักครอบครัว
อ
ค่ะ เยี่ยมค่ะ
นะครับแม่นะครับอ่ะเรามาลุ้นกันต่อครับกับข้อ2ครับ จากเว็บไซต์ thairath.co.th ครับ คอลัมน์หน้าต่างโลก เหตุการณ์เครื่องบินขนาดเล็กหายไปในมหาสมุทรแปซิฟิกครับ โอ้โห
ค่ะ
คือคนขับเครื่องบินนะครับ นักบินเนี่ยเขาต้องการจะสร้างสถิติใหม่ด้วยครับ
อืม
อยากจะถามครับว่านักบินของเครื่องบินลำนี้นะครับ เขาต้องการสร้างสถิติใหม่ใด
นักบินอายุน้อยที่สุดที่ขับเครื่องบินรอบโลกค่ะ
โอ้หรือ
และนักบินอายุมากที่สุดที่ขับเครื่องบินรอบโลกต่างหากล่ะครับ
อ้าวยังไงทำไมเป็นน้อยที่สุดครับน้องเฟื่อง
เขาคนนี้นะคะชื่อว่านายไรอันแคมเบลค่ะเป็นนักบินหนุ่มชาวออสเตรเลียนะ
ฮะ
ครับ
คะวัย 19 ปีเท่านั้นที่ต้องการที่จะบินรอบโลกให้ได้นะคะออกเดินทางตั้งแต่ปี 2013 แล้วแล้วก็อยู่ดีก็หายไป
นี่
นี่
ส่วนของผมนี่คือเฮนรี่ปีเตอร์เซนครับ
ครับ
อืม
เป็นนักบินที่มีอายุมากที่สุดนะฮะเขาเป็นนักบินอาวุโสของแบบชมรมการบิน
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้อายุมากแล้วไงบินไปเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ครับ
โอ้โห
หายไปเลยฮะ
นั่นสิครับตกล
บินบินแล้วลืมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฮะ
งว่าอายุน้อยหรืออายุมากนะครับมีเวลาให้10 วินาที
นี่เฮนรี่ปีเตอร์เซน
นี่
ชาวอะไรคะชาวอะไรอันนี้
ครับ
นะฮะ
ออสเตรเลียค่ะชาวออสเตรเลีย
อันนี้ชาวสวีเดน
นี
สวีเดน
นามสกุล่พีเตอร์เซน
พีเตอร์สัน
แหมไม่รู้นะครับว่าทั้งสองข้อมูลนี้ใครจะจริงใครจะมั่วนะครับ
ไรอันแคมเบล
ฮะ
เอาละครับและเครื่องบินลำนี้ที่สูญหายไปนะครับนักบินของเครื่องบินต้องการสร้างสถิติใดคำตอบก็คือ
พูดเลย
พูดเล ย
ข้อ 1ครับ
แต่คนละคนกันนะคะล้อเล่น
ครับน้องเฟื่องระดาถูกต้องอีกแล้วนะครับแต่ชื่อเมื่อกี้นี่มั่วนะ
ฮะ
นะ
ฮะครับเครื่องบินขนาดเล็กเครื่องบินนี้นะครับคือคนขับนะครับก็คือนายแฮร์ริสสุไลมานครับอายุ 17 ปีครับเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายปากีสถานครับเป็น
อ๋อ
อืม
ครับ
คนขับครับส่วนคุณพ่อเนี่ยนะครับเป็นผู้โดยสารไปด้วยนะครับเขาหวังว่าจะเป็นนักบินที่อายุน้อยที่สุดที่บินรอบโลกครับแต่ปรากฏเครื่องบินหายนะครับนี่
โอ้ อืม
ฮะ
นอกจากเขาจะเป็นนักบินที่อายุน้อยที่สุดแล้วนะครับเขายังต้องการสร้างสถิติเดินทางด้วยเครื่องบินรอบโลกภายใน30 วันด้วยเครื่องบินใบพัดแบบเครื่องยนต์เดียวอีกด้วย
โอ
โอ้เครื่องบิน้เล็ก
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
แต่หายแล้วนะครับนี่
หายไปแล้วนะฮะ
มาข้อต่อไปเลยครับถามง่ายๆสั้นๆเลยครับวันนี้คือวันที่30 กรกฎาคมครับ
30 ค่ะ
ครับผม
วันนี้ในอดีตเมืองสำคัญใดของโลกนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาครับระหว่าง
กรุงเตหะรานค่ะ
และกรุงแบกแดดครับ
ทำไมเป็นเตหะรานครับน้องเฟื่อง
กรุงเตหะรานเนี่ยนะคะอยู่ในอิหร่านตรงลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะคะเพราะฉะนั้นเวลา
โอ้ใช่ใช่ใช่
นี่
ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยคือเมื่อวานเนี้ยย้อนไปในอดีตนะคะเป็นวันที่ออกจากศีลอดพอดีแล้ววันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดี30หลังจากออกศีลอดเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ค่ะเลยก่อตั้งกรุงเตหะรานขึ้นเป็นอย่างเป็นทางการครั้ง
อ๋
โอ้โหเอา
แรก
อ
ง่ายๆครับ Search Google นะครับพิมพ์คำว่า30กรกฎาคมหรือ30
ครับ
July นะฮะแล้วพิมพ์คำว่าแบกแดดเข้าไปคุณจะรู้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ประเทศอิรักนะครับสถาปนากรุงแบกแดดขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศ
ครับ โอ้โห
นี
เอาละค่รับคุณผู้ชมครับจะเลือกเตหะรันหรือว่าแบกแดดครับมีเวลาให้30วิเอ้ยใส่10นาทีพอไม่ใช่
พอ
10 นาทีเลย
10 วินาทีมีเวลาให้10วินาที
เย
แทบจะแถมเวลาเลยทีเดียวเมื่อกี้
นั่น
ฮะ
นี้
น่ะสิ
กรุงแบกแดดนี่ทำไมถึงชื่อแบกแดดรู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
แดดส่องแรงครับ
อ๋อ แดดส่องแรง
ก็เลยต้องแบกแดดเอาไว้
หรือว่าแบกแดด
อ๋อครับ ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นคุณพ่อ
แบกแดดอยู่เปล่า
พ่อเป็นอัมพา ไงเดินไม่ไหวแบกแดด
แบกคุณพ่อ แบกแดดไว้
ค่ะเฉลยดีกว่าค่ะ
นะครับ
เฉลยฮะ
คุณดอม
เอาละครับและวันนี้ในอดีตนะครับเมืองที่ถูกก่อตั้งขึ้นก็คือเมือง
พูดเลย
พูดเล ย
แบกแด
เย้
ดนี่นะครับกรุงแบกแดดนั่นเองนะครับพี่หลามถูกต้องเลยนะครับวันนี้นะครับ30
ฮะ
กรกฎาคมเมื่อปีคริสตศักราช
ครับ
762 ครับ
โอ้โห
ฮะ
1,252 ปีก่อนนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้กุมชัยชนะเหนือชนกลุ่มต่างๆได้รวบรวมให้เป็นปึกแผ่นครับต้องการ
นี่
อืม
สร้างเมืองใหม่จนพบชัยภูมิที่เหมาะสมนะครับก็เลยสร้างขึ้นมาเลยครับเมืองนี้อยู่ที่ตะวันออกกลางนั่นเองนะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
กรุงแบกแดดจึงได้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ที่เดิมจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ
ทำไมข้อนี้ผมถึงถูกรู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
เพราะมันข้อ3แล้วครับถ้าน้องเฟื่องถูก3ข้อเนี่ยข้อต่อไปจะไม่มีใครเชื่อผมแล้ว
แฮตทริกเลย ถ้าถูก3ข้อนี้แฮตทริกเลยนะฮะ
นะฮะ
อ่า
เอาละครับมาข้อต่อไปเลยครับข้อนี้กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับหลาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านน่าจะเคยรู้จักกันซอสพริกอย่างหนึ่งครับที่รู้จักกันดีซอสศรีราชานั่นเองครับ
อืม อืม
ถามว่าเมื่อก่อนครับตอนที่เขาเริ่มผลิตมาใหม่ๆเนี่ยนะครับนำไปทานคู่กับอาหารชนิดใด
อาหารทะเลค่ะ
หรือ
ไข่เจียวต่างหากล่ะครับ
โอ้ย
เอาละ
เขาพูดถึงดั้งเดิมค่ะ
ครับ
ให้กดเลยดีกว่าเดี๋ยวเถียงกันตอน10
ฮะ
วิ
ทำไมฮะ
กดเลยดีกว่าค่ะให้กดเลยค่ะ
โอเคได้ มีเวลาให้10 วินาที
อ่ะทะเลค่ะเพราะศรีราชานี่นะคะตั้งอยู่ติดทะเลค่ะ
ซอสพริก ไข่เจียวแล้วร้อนราดซอสพริกต้นหอมผักชีโรยลงไปนะ แล้วก็เทให้สุนัขรับประทาน
เขาถามว่าดั้งเดิมค่ะ
ไม่ใช่กินเอง
เอาละ
เขาถามว่าดั้งเดิมค่ะศรีราชาอยู่ติดทะเลจริงๆเนี่ยซอสพริกกินกับอาหารทะเลค่ะ
โอ้โห
ครับเอาละครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
คำตอบนะครับเรารับประทานซอสศรีราชานะครับเมื่อก่อนเนี่ยรับประทานซอสศรีราชากับ ข้อหนึ่งครับอาหารทะเล นี่ คิดง่ายๆเลยนะชื่อก็บอกว่าศรีราชา
ศรีราชา
จังหวัดชลบุรีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ในชุมชนนี้นะครับเขาทำซอสนี้ขึ้นมาครับใช้พริกแดงบดน้ำส้มสายชูกลั่นกระเทียมน้ำตาลและเกลือนะครับรับ
ฮะ อ๋อ ฮะ
อืม
ประทานกับอาหารทะเลนั่นเองเพราะว่าศรีราชาก็เป็นเมืองติดทะเลนะครับแต่
อ๋อ เอาแล้วคนศรีราชาเขาไม่ทานไข่เจียวกันเลยเหรอครับ
ทานนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำสำหรับอาหารทะเลครับ
เขาถามว่า
อ๋อ
นั่นแหละแต่น่าเสียดายครับปัจจุบันนี้นะครับคือเวียดนามเขาก็ทำซอสศรีราชาเหมือนกันครับใช้สูตรเดียวกัน
ดั้งเดิมค่ะพี่หลาม
ฮะ
ดังกว่าของไทยอีกครับ
อ้าวซะงั้นเลย
นี่
นั่นแหละแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปเยอะเลยอ้าวมา
ครับ
ค่ะ
ข้อต่อไปครับ
โอ้
ข้อ5ครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้ครับหน้า7คอลัมน์โลกาภิวัตน์มีการแสดงรถยนต์จำลองจากภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ถามว่ารถยนต์คันนี้จำลองขึ้นมาจากรถยี่ห้อใดในเรื่อง
Aston Martin ค่ะ
หรือ
เบลลี่ครับ
เอาละครับมีเวลาให้10 วินาท
นี
แอสตั่นมาตินนะคะภาษาไทย
เรื่องไหนภาคไหน
โอ้โห อย่าถามดีกว่าค่ะเขาบอกว่าจริงๆมันจำลองไม่อย่ายิงคำถามแบบนี้ค่ะ
ของผมเนี่ยคาสิโนรอยัลเรื่องแรกที่แดเนียลเคลกเล่นขับเบนเล่มาเลยเท่
นี่
อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจบค่ะเราก็เชื่อเฟื่อง
สุดๆ
เอาละครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเล
ย
ย
ข้อ คนหนึ่งครับ Aston Martin นะครับนี่รถยนต์ของเจมส์บอนด์ในเรื่องนะครับมีมากมายหลายรุ่นครับแต่ว่า Aston Martin DB5 นะครับเป็นคันที่ผู้ชมคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับส่วนรถแบบจำลองคันนี้บริษัทสร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อถวายแด่เจ้าฟ้าชายชาลส์เมื่อปีพุทธศักราช
ครับ
2538 นั่นเองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ครูทอมครับ ช่วงหน้านี่จะไม่มีใครเชื่อผมแล้วเพราะผมตอบไม่ถูกเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงหน้าว่าจะถูกหรือเปล่า
ช่วยกรุณาทำให้ผมถูกหน่อยได้ไหมฮะ
เอาได้เดี๋ยวรอดูกันครับและนอกจากว่าพี่หลามจะตอบถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวบวกให้อีก100คะแนนด้วยข้อหน้าเปิดเว็บไทยรัฐ .co.th รอได้เลยแล้วเจอกันช่วงหน้าครับกับเกมโชว์โซเชียลเกมโชว์หน้าอวตารลาแต่
Dell The Power to Do More LG Life Good.
ขอต้อนรับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมโชว์โซเชียลเกมโชว์หน้าอวตารลาแต้มนะครับตอนนี้นะครับมีผู้ร่วมแข่งขันอยู่ในระบบพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับ 2,750 ท่านนะครับนี่ชวนเพื่อนข้างๆมาเล่นด้วยนะครับจะได้ยิ่งสนุกนะครับมาดูกันสิครับว่าใครยังอยู่กับเราบ้างตอนนี้นะครับตั้งแต่ข้อแรกเลยครับมีอยู่ 6 ท่านนะครับนั่นก็คือคุณดวงมณีคุณยานิสาคุณวราพรคุณประกอบคุณนันทิการและคุณทิติมาครับเอาปรบมือหน่
เย
โอ้ไม่ผิดเลย้นะไม่ผิดเลย
อย ครับผมครับ
ค่ะเก่งมาก
ส่วนที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือคุณปฐมพงศ์คุณณัฐชาคุณวันธนีและคุณวิลาวั
เคนที่ไม่ผิดเลยเนี่ยคือคนที่ไม่เชื่อผม
นนี่ ใช่ครับถือว่าโชคดีถือว่ามีวิจารณญาณ
ใช่ต้องบอกว่าคุณปฐมพงศ์ตอนนี้นะคะเป็นโอกาสของคุณแล้วที่จะตีตื้นขึ้นมาจาก
ครับ
นี่
10 คะแนนนะคะคุณตอบถูกตอนนี้จะได้ข้อละ100
โอ้ โอ้
คะแนน
ถูก
คุณปฐม
เลย
ต้อง
พงษ์นี่คนเดียวกับปฐมพงษ์หรือเปล่าครับไม่ได้มามือเปล่า
เดี๋ยวอะไรครับพี่
ช่วยเล่นมุก
เพลงเก่าศิลปินเก่า
ยุคเดียวกับเราหน่อยนะ <laughs> พี่หลามขอบคุณค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะครับเพลงนี้ปรากฏอยู่ในพงศาวดารฉบับไหนครับพี่
ว้าย
มาครับข้อนี้นะครับข้อที่6นะครับบอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับว่าถ้าตอบถูกจะบวกให้อีก100คะแนนไปเล
แน่
เย
ย
้
นี่มาเอาละครับจากเว็บไซต์ไทยรัฐ .co.th ครับคอลัมน์ทันโลกระบุว่าเด็กหนุ่มชาวอินเดียเป็นโรคประหลาดครับพบว่ามีฟันอยู่ในปากจำนวนมากถึง232ซี่ครับโอ้โห
โอ้โหเยอะทำไมเยอะงั้นน่ะ
คือนึกภาพไม่ออกเลยว่าตอนที่ฟันอยู่ในปากเป็นยังไง
เห็นข่าวนี้แล้วตกใจมากใช่ค่ะ
นะฮะแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นอาการของโรคที่เกิดจากสิ่งใดระหว่าง
แคลเซียมค่ะ
หรือ
เนื้องอกครับ
อ้าวทำไมเป็นแคลเซียมครับน้องเฟื่องระดา
โอ้ เป็นความผิดปกติของแคลเซียมนะคะทราบดีฟันเนี่ยคือมีแคลเซียมเยอะแล้วหนุ่มคนนี้เนี่ยคือเขามีทางด้านพันธุกรรมเขามาจากพ่อแม่แล้วคือแคลเซียมเขาเยอะเกินไป
ครับ อ๋อ
แล้วก็การแผาลไม่ดีด้วย
ครับผมครับพี่หลามฮะ
ก่อนที่ผมจะอธิบายผมจะบอกว่าถึงแม้ข้ออื่นผมจะเชื่อไม่ได้แต่ข้อนี้ถ้าคุณเชื่อผมคุณจะไม่พลาด100คะแนนพิเศษ ทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกลักษณะที่ผิดปกติของร่างกายเวลามีอะไรงอกออกมาเกินส่วนเกินของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้องอกครับ
ครับ โอ้โห
เขาเรียกรวมกันเลยไม่ว่ามันจะเป็นฟันหรือจะเป็นติ่งเนื้อเป็นอะไรก็ตาม
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมีเวลาให้10วินาท
ค่ะ แนะนำถามคุณปฐมพงศ์นะคะเพราะว่าตอบถูกไปแล้วเพราะจาก10คะแนนเป็น210คะแนนแล้วค่ะ
ี นี
โอ้ขนาดนั้น่เลยฮะ
ครับ
ใช้โอกาสนี้ได้ถูกต้อง
คือตอบข้อผมใช่ไหมฮะ
ข้อเฟื่องค่ะข้อ1ค่ะ <laughs>
เอาแล้วนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
เด็กหนุ่มที่มีฟันในปากมากถึง232ซี่นะครับแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นอาการที่เกิดจากเนื้องอกนี่โอ้โหถึงคราวของพี่หลามแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าอย่าติดกับคนตั้งคำถามในรายการนี้เขาจะชักจูงให้คุณเนี่ยคือให้ผมผิดติดกันหลายๆข้อ
ครับผม ครับ
แล้วก็พลิกกลับมาในข้อที่ได้คะแนนเยอะๆ
ครับคือเชื่อไม่ได้
หันมาดูซิว่าตัวสีแดงยังอยู่หรือเปล่าชื่อสีแดงยังอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่เลยหายหมดเลย
เอาละครับนี่
หรือเปล่า
ทีมหมอฟันในอินเดียนะครับตกใจมากครับเพราะว่าเขาต้องถอนฟันออกมานะครับถ้าใครเห็นภาพข่าวนะครับจะเห็นเลยครับว่าฟันกองข้างๆเนี่ยเป็น200กว่าซี่เลยทีเดียวนะครับ
ฮะ มันไปเบียดกันอยู่ในปากเขาได้ยังไงเยอะขนาดนั้นน่ะ
ใช่ฮะนั่นแหละครับเขาหมอเนี่ยบอกว่ามีสาเหตุมาจากอาการของโรคชื่อว่าโอดอนโทมานะครับคือเนื้องอกที่กำเนิดจากฟันนั่นเองนะครับว่ากันว่าเป็นเขาสามารถทำสถิติคนที่มีฟันมากที่สุดในโลกด้วย
โอ้ ใช่นะฮะ
โอ้มาข้อที่7ครับข้อที่7ครับถามว่าจูเลียสซีซ่านะครับผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรโรมันในอดีตครับเสียชีวิตอย่างไร
ถูกวางยาพิษค่ะ
หรือ
ถูกดาบแทง
โอ้โห ยังไงครับน้องเฟื่องระดา
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ถูกดาบแทงเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่รู้สึกมีการสลับของข้อบนหน้าจอนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ เหรอฮะ
<laughs> ชี้แจงเรื่องนี้ขอทีมงานค่ะชี้แจงเรื่องนี้ด้วยค่ะด่วนค่ะ
อ้าว ยังไงครับเนี่ยทำไมช้อยมันสับกันอะ
ข้อไหนฮะ
นั่นสิทำไมอะคะ
ของผมเนี่ยต้องบอกว่าถูกดาบแทงแต่ทำไมกลายเป็นข้อหนึ่งล่ะเอางงแล้วสิเอาเราจะยึดตามไหนครับช่วยใครช่วยตัดสินหน่อยครับทีมงานตัดสินยึดตาม
นั่นน่ะสิเอาแล้ว
เอาใหม่
นี้นะฮะ
ตามหน้าจอค่ะ
เอาใหม่เปลี่ยน น้องเฟื่องเป็นดาบแทงพี่หลามเป็นยาพิษเอาใหม่ต่อไป
งั้นของผมเป็นวางยาพิษ อ้าวพูดเลย
ดาบแทงให้ ดาบแทงเนี่ยคือเขาโดนคนที่เป็นลูกบุญธรรมของเขาเนี่ยนะคะเอาดาบแทงลงกลางคอหอยเลย
ส่วนของผมเนี่ย ถ้าดูในหนังจะรู้เลยว่าจูเลียสซีซ่าเนี่ยถูกเสิร์ฟด้วยเหล้าแล้วพอเทเหล้ากินปุ๊บโดนยาพิษต
ครับ
จริงๆเป็นในเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ค่ะโดนดาบแทงกลางที่ประชุมค่ะ
าย อันนี้กลับมาจากรบกับชาวเปอร์เซีย
ครับ โอ้โห
สู้กับช้างมาแล้วกลับมาถึงตาย
เดี๋ยวจูเลียสซีซ่ารบกับช้างนี่แหละฮะ
นะฮะไปชาวเปอร์เซียชาวเปอร์เซีย
อ๋อช้างเปอร์เซียด้วย เอาละครับเลือกข้อไหนดีทวนอีกทีนะครับตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับว่าข้อ1น้องเฟื่องระดาคือถูกดาบแทง
ค่ะ เฟื่องยังไม่ถูกดาบแทงค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคครับจูเลียสซีซ่านะครับข้อ2พี่หลามเนี่ยโดนวางยาพิษนะครับ
ฮะ ฮะ ผมไม่ได้โดนวางยาพิษจูเลียสซีซ่าครับ
อ๋อจูเลียสซีซ่าโดนนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับอ้าวเลือกข้อไหนนะครับมีเวลาให้10วินาที
ตอนนี้ก็ search Google กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่าง
นะฮะ
ครับ
ที่เรากำลังถกเถียงและถ่วงเวลากันอยู่
อ้าวรายการเราอยากแจกแต้มทำไมอ่ะ
ใช่ใช่นะฮะ
เก๋ๆนะคะแต่ว่าเชื่อเฟื่องก็ได้คะแนนนะคะง่ายๆแบบนี้เลย
วางยาพิษเชื่อผมดูในหนังมา
ครับนี่
หนั งเรื่องอะไรคะ
พี่ดูเรื่องอะไรฮะ
จูเลียสซีซ่า
จูเลียสซีซ่าเอาละครับจูเลียสซี ซ่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรโรมันในอดีตนะครับนี่เราใช้คำว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่กษัตริย์นะครับจูเลียสซีซ่าเป็นคนธรรมดาที่ยิ่งใหญ่นะ
ฮะ ฮะ
จูเลียสซีซ่าเสียชีวิตอย่างไรคำตอบก็คือ
พูดเลย
ข้อ 1ครับนี่ถูกดาบแทงนั่นเอง
สุดาแพงซึ่งจริงๆต้องเป็นผมตอบนะ
นี่น้องเฟื่องระดาตอบ
เกือบจะถูกแล้วนะคะพี่หลามเสียใจ
อะไรกันเนี่ย
เห็นกันชัดๆนะครับนี่วันที่
ด้วย
15 มีนาคมครับ 44 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับขณะที่จูเลียสซีซ่ากำลังยืนอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับการประชุมในสภาเซเนตบรูตุสนะครับนี่ลูกเลี้ยงของเขาเองครับหนึ่งในจำนวนผู้วางแผนทรยศก็ได้ลอบสังหารด้วยการปักดาบคู่มือทะลุผ่านลำคอซีซ่าครับยกมือขึ้นรับแต่ไม่สำเร็จโอ้โหเขาล้มลงขาดใจตายจมกองเลือด
เหตุการณ์มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับพี่
แต่ผมว่าอย่างนี้เรียกว่าลอบสังหารไม่ได้นะเพราะว่ากลางสภาเลยคือเรียกว่าสังหารโชว์ดีกว่าครับ
ครับ มันเขาอาจจะแอบโผล่มาตามใต้โต๊ะปั๊บแบบนี้ก็ได้
โอ้โหไม่ได้จ้าเอ๋นะครับนี่แทงนะครับ
มันแอบ
เล่าจะเป็น comedy เลยทีเดียว
ครับนี่ดู คนหาข้อมูลนี่ดูท่าทางเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
อินมาก
มาข้อ 8 กันเลยครับแจกแต้มกันต่อเลยครับ
ค่ะ
ครับ
สปุตนิกครับสปุตนิก 1 รู้จักกันดีอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
ดาวเทียมดวงแรกของโลกนะครับเป็นชัยชนะในการแข่งขันสู่อวกาศครั้งสำคัญของรัสเซียคำว่าสปุตนิกนี้แปลว่าอะไร
ดาวเทียมค่ะ
หรือ
แปลว่าอำนาจครับ
อ้าวยังไงครับยังไงครับน้องเฟื่องระดา
เขาตรงตัวเลยค่ะสปุตนิกตามภาษารัสเซียก็คือดาวเทียมค่ะ
ภาษารัสเซียเนี่ยไม่มีคำว่าดาวเทียมครับ
อ้าว
สปุตนิกเนี่ยเป็นชื่อเป็นคำโบราณ
ครับ
ซึ่งแปลว่าอำนาจเพราะคำว่ารัสเซียมองว่าการที่มีดาวเทียมบินไปรอบโลกได้เนี่ยมันแผ่ขยายอำนาจของรัสเซียไปทั่วโลก
ค่ะ
อ๋อนี่พี่หลามคือผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาด้วยนะครับ
ใช่โดยเฉพาะภาษารัสเซียครับ
นี่เอาละครับคุณผู้ชมจะเลือกใครดีครับดาวเทียมหรืออำนาจนะครับสปุตนิกแปลว่าอะไรมีเวลาให้10 วินาท
ตรงีตัวเลยค่ะดาวเทียมหนึ่งดาวเทียมดวงแรกของโลกค่ะช่วงสงครามเย็น
นี่ ซึ่งถ้าออกเสียงให้ถูกต้องนะฮะเขาต้องเรียกว่าสปุกนิก
ครับ อ๋อ
สปุกนิก
สปุตนิกนี้
สปุตนิกสปุตนิก
Hey, you know สปุกนิก
Yeah, I know สปุตนิก นะครับเอาละครับสปุตนิกแปลว่าอะไรคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
สปุตนิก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 แปลว่า ข้อหนึ่งดาวเทียม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะผมว่ามันมีปัญหาแล้วรายการเนี้ย
ทำไมฮะ
ทำไมมันไม่ถูกเลยอ่ะทำไมไม่ถูกเลย
ช่วงสิ้นเดือนเพิ่งจะใจดีนิดนึงค่ะจะแจกแต้มเยอะ
พี่มีปัญหากับคนตั้งคำถามไหมฮะคนจัด choice
ผมว่าคนทำคำถามของรายการนี้ต้องเกลียดผมแล้วล่ะ นี่ต้องการ discredit ผมอย่างแท้จริงเลยนะเนี่ย
เป็นไปได้ครับเดี๋ยวเคลียร์
แล้วผมจะมีหน้าไปพบใครอีกล่ะฮะ
ไม่ต้องฮะอยู่เลี้ยงลูกครับพอฮะ
ว้าย
แล้วครับมาข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับเกี่ยวกับภาษาไทยบ้างครับสำนวนไทยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอมีความหมายคล้ายกับสำนวนไทยใดระหว่าง
ฮะ
แพะรับบาปค่ะ
หรือ
และทำบุญบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป
มีเวลาให้10 วินาที
ตรงตัวเลยค่ะแปลความหมายลองถอดความมาแพ้รับบาปก็คือไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าอยู่ดีก็ต้องมารับความผิดแทนคนอื่นค่ะ
ใช่อันนี้คือเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลงหน้ามันก็คือทำคุณบูชาโทษคือทำอะไรให้ไปแล้วแทนที่จะได้สิ่งดีกลับมากลับกลายเป็นว่าได้สิ่งที่ไม่ดีกลับมาแทน
ครับ โหนะครับสำนวนเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอนั้นตรงกับสำนวนที่ว่า
พูดเลย
ข้อหนึ่งครับแพ้รับบาป เดี๋ยว ข้อจนข้อสุดท้ายก็ยังเป็นน้องเฟื่องระดาถูกอยู่
คุณทอมครับ
ไม่เป็นไรนะคะพี่หลาม
ครับ
ผมไม่มีหน้าจะเป็นปรัชนีอีกต่อไปแล้วครับ
โอ้โห ไม่เป็นไรครับพี่
มันอะไรจะผิดทุกข้อเลย
ไม่เป็นไรวันหลังยังมีวันหลังยังมีนะครับแม่
ฮะ
วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับนะทุกทั้งท่านที่อยู่บนหน้าจอและท่านที่เล่นอยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ขึ้นมาหน้าจอด้วยนะครับไม่เป็นไรครับวันพรุ่งนี้ยังมีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณปรัชนีของเราด้วยครับน้องเฟื่องระดาสรานีและพี่หลามซิโกไอทีขอบคุณครั
ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับเอาละครับแม่
โอ้โห
วันนี้นะครับมีผู้ร่วมสนุกกันทั้งประเทศเลยพร้อมกันนะครับ 2,968 ท่านนั่นเองขอบคุณคร
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ไหนอีกนิดเดียวก็ 3,000 แล้วนะ
ใช่วันหลังชวนกันมาเล่นเยอะๆพรุ่งนี้
ใช่ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ 3,000 4,000 อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นี่
อ้าวถ้าใครอยากแลกแต้มนะครับไม่ยากครับไม่ยากเลยครับสะสมแต้มถึงแล้วดูสิครับว่าตัวเองเนี่ยได้คะแนนสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ add ไลน์มาเลยครับที่ CSSC Game Show Social นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมล่าแต้มไปกับเรานะครับเอาละครับแล้ววันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ Digital Gateway สยามสแควร์ครับใครอยากดูสดๆก็มาดูได้เลยที่นี่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 18:15 น.ถึง 18:45 น.ครับหรือใครนั่งอยู่บ้านเปิดเลยครับทางช่องไทยรัฐทีวี HD 32 กล่องอื่นบวกอีก 10 เป็น 42 GMM กับ GMMZ กับ PSI ช่อง 3 นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ผลิตรายการโดยโชโนลิมิต